สุภวาระเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระราชินีศรีสมัย ดุจดวงรัตน์ชูฉัตรแก้วแพรวประไพ ประทับเหนือดวงใจไทยทุกคน เชิญเทวาพิทักษ์ปกรักษา เฉลิมขวัญพระบุญญาสถาผล บำรุงรัฐเคียงคู่พระภูวดล พระกมลเกษมสันนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายกลินสารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้บริหารหอการค้าไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย